สวัสดีครับพี่พี่เพื่อนเพื่อนน้องน้องทุกท่านครับกับผมแพงแตีนานา,นาคนเก็บเหรียญน,นะครับจะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูม, aha, มิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่านสําหรับเหรียญสิบบาทเดือนนี้นะครับท่านได้ทําการลายเรียบร้อยแล้วครับท่านแต่เป็นยังไม่พร้อมที่เก็บนะครับท่านล้างเคียงสองรอบแช่นเี้ครับท่าน ทดลองดูครับผมล้างมาเมื่อสิบวันก่อนครับสิบวันก่อนนะครับที่ว่าใส่ถุงก๊อปแจไปครับปิดเป็นนึกไว้อย่างดีคือปิดให้แน่นปิดไปเลยครับท่านล้างยังไม่ออกหมดนะครับท่านแต่ผมเอาท่องออกมาให้พี่เพื่อนลองดูก่อนครับเพราะว่าบอกตรงเลยว่ามันหายากมากครับท่านหาไม่เจอแล้วครับเนี่ยบอกตรงผมได้เหรียญนี้มาสองเดือนนะครับเนี่ยรวมทั้งหมดมีสิบแปดเหรียญครับรวมทั้งเหรียญนี้ครับสิบแปดเหรียญนะครับ เป็นปีวสออะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่และติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่นะครับท่านเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่แหลและประมาณเท่าไหร่พี่พี่เพื่อนน้องท่านคงอยากจะรู้นะครับท่านว่าเป็นปีวสออะไรหายากขนาดไหนนี่แหละครับท่านสิ่งที่ผมจะมาบอกพี่เพื่นเพื่อนน้องท่านนี่นะครับคือจกการจะเก็บเหรียญนี่ต้องหาที่เหรียญที่ผลิตน้อยมาเป็นอันดับต้นต้นเลยนะครับท่านผลิตเยอะนั้นหาเมื่อไหร่ก็ได้ครับถ้าพูดเงินตามตรงนะครับท่านแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วครับ เมื่อก่อนอาจจะใช่ห้เมือไหลก็ได้แต่ตอนนี้นกองกระสับจะจ้องที่จะยกเลิกการใช้องเหรียญหล่อเก้าแล้วมีนําซ้ําเก็บข้าไปทาลายใครจะหมดอยู่แล้วมะรอดแล้วครับท่านเหลืออยู่เท่าไหร่ผมไม่รู้ครับแต่ยังไงก็เก็บไม่หมดแน่นอนครับผมบอกเลยว่าถึงจะยกเลิกการใช้ยังไงก็ต้องใช้อยู่ดีครับมันต้องเป็นแบบนั้นครับท่านอีกสักสิบยี่สิบปียังไงก็ต้องใช้อยู่แต่ไปๆมาๆแล้วมันจะหายจากรสาบศูนย์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเราไม่มีที่จะมาจับใจใส่ยเลยสิครับ มันจะไม่มีอยู่ในระบบวนเวียนเพราะเมื่อถึงวันนั้นขึ้นมาท่านถ้าท่าน,านอายุยังน้อยแล้วก็ท่านจะรู้สึกเสียใจทีหลังนะครับว่บาเราเก็บไว้สัก5ปีคืนหลังหรือว่า10ปีต่อมาอะไรจะเกิดขึ้นครับจากเหรียญสิบบาทธรรมดานี่ครับกลายเป็นเหรียญ1ึ่ง2,000อาจจะเป็นไปได้นะครับของเบน,นี้อย่างแน่นอนนะครับท่านเรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญสองสีแบบสองสีตัวติดนะครับท่านจิเป็นเงิอน,เนอย่านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้ว,ลวนๆนะครับท่าน มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพสอะไรนะครับท่านประเทศไทยครับซับจินมากนะครับตหนัูสือครับอักษรบิวทําขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตาครับท่านพอ2543สองันห้าร้อยสี่ิบสามครับท่านติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากที่ไหมครับสำหรับปีสองห้าสี่สามเนี่ยติดอยู่ที่อันดับที่หกของเหรียญที่หายากนะครับท่านสำหรับปีสองห้าสี่สามนี้นะครับนี่ครับ ส่วนตรงกลางคือพระปางวัดเดลุลาวาลามต่ำลงมาอีกนี้คือแม่นานเจ้าพญาและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาหรับนะครับสำหรับปีพศ2 5 4พันห้าร้อยสี่สิบสามนี้นะครับท่านคามกว้างของเหรียญอยู่ที่ย6ิบหกมิลลิเมตรน้ำหนักแปดจุดห้ากรัมนะครับท่านจำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ 1, 6, 6, 000, 6, 000หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหกพันเหรียญนะครับท่านหนึ่ง0้าหกแสนหกหมื่นหกันเหรียญน,นะครับท่าน ในระ,ะดับยูนซีนั้นลงอยู่ที่เหรียญละเจ็ดร้อยบาทครับท่านขยับขึ้นมาจากห้าร้อยห้าสิบบาทขยับขึ้นมาอีกร้อยห้าสิบาทครับเป็นเจ็ดร้อยบาทไปแล้วครับท่านสูงไหมสำหรับปีปศนี้พูดง่ายเลยครับรยูนิติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายาก,กนั้นราคาสูงทุกเหรียญครับไม่มีการยกเว้นครับในระ,ะดับยูนซีสูงทุกปศครับแต่จะจริงหรือไม่อันนี้ผมไม่รู้แต่ข้อมูลมาแบบนี้ครับแต่เหรียญที่ผ่านมาใช้นีะครับ ของจริงแท่แท้แน่นอนครับตรงอยู่ที่แหล,ละละ6 0สิบถึงแปบาทเท่านั้นเองนะครับ